Combination of beatings and sickness did for 'em.
My deepest condolences, madam.
นายกำลังไปไหน
For
ของขวัญอันล้ำค่าแบบที่รถม้าที่ไม่มียามเฝ้างั้นเหรอ ไม่ใช่ นายนี่เดาทางง่ายจริงๆ กระทิงไบสัน ไบสัน ไบสันทำให้นายใช้ทำอะไรก็ได้ น่าจะอยู่แถวๆทุ่งโล่ง ฉันคิดว่านะ ฉันเคยเห็น2-3ตัวใกล้ๆก่อนนี้ โชคดีแล้วกัน นายจะไปกับฉันไหม ฉันจะบอกวิธีล่าให้ กลัวโดนควายขวิด ได้สิ
Sure. Why not?
จะปฏิเสธได้ไง เดี๋ยวนายก็โดนควายขวิดหรอก ถึงเวลาแล้วไป
Mount up,
กันเถอะ
let's go. You know,
เล่ากันมาก่อน
it was before my time, of course, but my mother used to tell me stories of how her tribe moved with the bison.
รุ่นฉันแน่นอน คือแม่ของ ฉันเคยเล่าเรื่องชนเผ่าของ เธอ ที่ย้าย ถิ่นไปกับพวกไบสัน พวกเขาเป็นหนึ่งอัน
They lived almost as one.
เดียวกันไบสันย้ายถิ่นไปทาง
Where the bison went, my people went.
ไหน คนของ ฉันก็จะย้ายไปทางนั้นเป็นเหมือน
They were the center of all life.
ศูนย์รวมแห่งชีวิตเราไม่
We couldn't survive without them.
สามารถอยู่รอดได้ถ้าไม่มีพวก มันพวกมันให้เราทุกๆอย่างที่ต้องการอาหารเสื้อผ้าที่อาศัยและเครื่องมือ
They provided us with everything. Food, clothing, shelter, tools.
เป็น สิ่งที่น่าเคารพอย่างมากฮะ
There was a lot of respect.
I don't remember much of my childhood,
ฉันจำ วัยเด็กได้ไม่ มากนักหรอกแต่ก็คิดว่า
but I think my people,
คนของฉัน พวกเขาขับเคลื่อนด้วย
we pretty much moved with the whiskey.
วิสกี้มากกว่า <laughs> ดี
Well,
พ่อ ฉันก็คิดอย่างนั้น
my father did that too. Let's try over here, to the left.
ลอง ไปทางซ้าย นี่ดู
Over there.
ทางนี้ นายเห็นทั้งหมดนี่ไหม
You see them all?
มันน่าเหลือเชื่อ จริงๆใช่ไหม
Incredible, aren't they?
เราควรฆ่าแค่
We should only kill one of them.
ตัวเดียวเท่านั้น ฉัน จะไล่ให้มันวิ่ง
I'll keep them reined in and you see if you can bring one down.
เป็นวงแล้วนายก็ ล้มให้ได้สักตัวนึง โอเคนะ
Okay?
เอาให้ เรียบร้อย เท่าที่ทำได้
Clean as you can.
โอเค
Okay.
เฮ้ยะ ง่ายนิดเดียว หยุดได้แล้ว
You're all right, boy.
ลูกชายค่อยๆ นะ
Hold on.
Good job.
เยี่ยมมาก เก็บ นั่นไว้บนม้า
Stow that on your horse and mount up.
แล้วก็ขึ้นม้าซะ
I wanna
ฉันอยากไปตรวจ สอบดูอะไรบางอย่าง
go check something out.
ได้เลยไปกันเถอะ
Okay, let's go.
ใกล้ เสร็จแล้วลูกชาย
Time to go, boy. Where are we going?
เรากำลังไปไหนกัน ฉันว่าฉันเห็นพวกนกกิน
I thought I saw some scavenger birds over here.
ซากสัตว์ทางเนี้ย แค่ อยากรู้ว่าพวกมันสนใจอะไรกัน
Just wanted to see what attracted them.
ไม่นะ ดูสิ ไบสัน ดูเหมือนจะโดนยิงแล้วทิ้งให้ตาย แล้วจะมีคนทำอย่างนั้นไปทำไม
I don't know.
ไม่รู้สิแต่ฉัน
But I see tracks heading in this direction.
เห็นร่องรอย
I say we follow them.
มุ่งไปทางนี้ เอาละ
Lead the way.
นำทางไป เป็นสัตว์ อื่นทำหรือเปล่า
Could it have been an animal? No, they've been shot.
ไม่ใช่พวกมันถูกยิง
I just don't know why anybody would just leave them here to rot like that.
ฉันไม่เข้าใจว่า จะปล่อยให้เน่า ทิ้งแบบนี้ ไปทำไม ดูนั่น ไบสันตายอีกตัว
Another dead bison. On the hill to the right.
บนเดินทางขวา เร็ว เข้า
Come on.
ยิงทิ้งแล้ว ปล่อยให้ตาย
Shot and left for dead again.
อีกแล้ว แต่ตัวนี้ยังดู
But this one looks fresher.
ใหม่ๆอยู่เลย
There's a camp there.
มีแคมป์อยู่ นั่น
I'm gonna take a look.
ฉันจะเข้าไปดู
You find anything, Arthur?
เจออะไร บ้างไหมอาเธอร์ ฟืนยัง ไม่ทันเย็นเลย
Bones haven't gone cold yet. Maybe
พวกมันน่าจะไปได้ไม่
half a day's worth of that.
เกินครึ่งวันหรอก ไบ สันตายเวลาไล่เลี่ย
Bison's been dead about the same amount of time.
กันเลย แล้วนายจะทำยังไง
What do you want to do? They could still be in the area.
พวกมันคงอยู่ในพื้นที่
Let's get up higher,
ขึ้นไปสูงกว่านี้กัน
see if we spot anything.
ดูว่าจะเห็นอะไรบ้าง
This way.
ทางนี้ เราน่าจะเห็นทุก
We should have a good view from up here.
อย่างได้จากบนนี้ โอเค นายเห็นอะไรไหม
You see anything?
อาเธอร์ดูสิ กลุ่มควัน ทางทิศเหนือ
Smoke to the north.
น่าจะมี อีกแคมป์นึง
Could be another camp. Let's go check it out.
งั้นเรา ไปเช็คดูกัน ไอ้พวกสวะ มันฆ่าเพื่อสนุก
Killing for fun.
คิดว่าเราจะคุยได้ไหม ฉันไม่ได้ฆ่าเพื่อสนุก
I don't kill for fun.
ฉันทำเมื่อจำเป็นต้องทำ
I kill when I need to.
ดู
Look, more dead bison.
ไบสันตายอีกตัวแล้ว ต้องเป็นพวกมันแน่ๆเร็วเข้า รอด้วย ฮึบ ฮึบ ไอ้พวกโง่ที่ยิงไบสันใช่ไหม
แล้วมีปัญหาอะไร
ฉันบอกว่าไอ้พวกโง่แกยิงไบสันพวกนั้นใช่ไหม
ใจเย็นๆนะไอ้ผิวแดงไม่ว่าแกจะเป็นพวกเวรอะไรก็ช่างนะ
แกยิงพวกมันใช่ไหม
เอาใช่เรายิงเองเราจะยิงพวกไบสันนั้นแล้วเรายิงแกตัวด้วยเผื่อแกไม่เข้าใจนะแล้วมันเรื่องอะไรของพวกแกว่าพวกเรา
มันเป็นเรื่องของฉัน
พระเจ้าช่วยแกมันบ้าสิ้นดี ฟังนะฉันมีครอบครัว ครอบครัวอย่าฆ่าฉันเลย
ถอยไปชาว ฉันจะหาคำตอบให้เอง มานี่
นายจะทำบ้าอะไร
ทำไมแกต้องฆ่าไบสันพวกนั้นแล้วปล่อยให้มันตายฮะ
ฉันไม่รู้ว่านายกำลังพูดถึงอะไรอยู่
ไอ้เฮียนี่ที่แกจะบอกหรือแกจะตายฮะ
โอเคมีคนยัดเงินเราเพื่อให้เราฆ่าเท่าไหร่ก็ได้ที่ต้องการแล้วก็ทำให้เหมือนพวกอินเดียแดงเป็นคนทำ
นายฆ่ามาเลยอาเธอร์
ไม่นายโปรดอย่าฆ่าฉันฉันขอร้องนะ ฉันมีครอบครัวนะ
เอาละ เราไปจากที่นี่กัน
โอ้อย่ายิงผมคุณผู้ชายผมมีครอบครัวนะครอบครัวปลอมอะ
แล้วก็ใส่หัวไปซะนายทำอย่างนั้นทำไมหรือ มันยังไม่อยากตายบางทีมันอาจจะกลับไปบอกเพื่อนของมันว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าขืนว่ามันยังทำอีกฉันพอแล้วกับเรื่องนี้ฉันจะกลับแล้ว โอเค ฉันจะดูว่าตรงนี้เนี่ยมีอะไรเอากลับได้บ้าง ไว้เจอกันทีหลังนะ